มาดูเรื่องของความคืบหน้าคดีการบุกรุกที่ดินกันบ้างนะครับโดยด้านโครงการคีรีมายานั้นเขาเข้าไปหารือกับนิคมสร้างตนเองลำตะคองเพื่อเป็นการขอข้อมูลแจ้งเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการใช้ที่ดินหลังจากแปลงเป็นรีสอร์ทบ้านพักไปแล้วขณะที่ทางด้านนิคมเองก็จากเดิมนะครับให้เฉพาะทำการเกษตรเท่านั้นก็มีการออกมาชี้แจงว่าคีรีมายานั้นอาจจะไม่รู้คิดว่าเป็นการขอจัดสรรที่จากที่ดินแล้วก็จบกันกับเรื่องนี้ด้วยครับ โดยจากกรณีชุดปฏิบัติการพิเศษกระทรวงยุติธรรมนำโดยพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยพันเอกสมหมายบุษบาหัวหน้าคณะทำงานเพื่อความมั่นคงกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สองและคณะได้ร่วมกันเข้าไปตรวจสอบพื้นที่โครงการบริษัทคีรีมายาจำกัดตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยมีการระบุว่าพื้นที่โครงการทั้งหมดกว่า หนึ่งพันหกร้อย ไร่อยู่ในเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคอง หนึ่งพันห้าสิบสอง ไร่และอยู่ในเขตสปก หกร้อยสี่สิบสี่ ไร่และมีการบุกรุกลำรางสาธารณะนั้นล่าสุดแหล่งข่าวระดับสูงในนิคมสร้างตนเองลำตะคองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ออกมาเปิดเผยครับบอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาได้รับการประสานจากทางคีรีมายาเข้ามาหารือกับทางนิคม ในการในกรณีการแจ้งขอแก้ไขวัตถุประสงค์ในการใช้พื้นที่เดิมนะครับซึ่งวัตถุประสงค์เดิมของทางนิคมสร้างตนเองลำตะคองเขาบอกว่าทำการเกษตรหากต้องการเปลี่ยนก็ต้องยื่นขอจากอธิบดีให้ลงนามอนุญาตจึงจะดำเนินการทำอย่างอื่นได้ ทั้งนี้จากการตรวจสอบย้อนหลังก่อนที่คีรีมายานั้นจะเข้ามาซื้อกิจการของสนามกอล์ฟเขาใหญ่ผู้ประกอบการรายเดิมนั้นเขาได้มีการขอเปลี่ยนวัตถุประสงค์มาเป็นสนามกอล์ฟจากอธิบดี ไปแล้วบางส่วนนะครับแต่พื้นที่ส่วนอื่นๆของคีรีมายาที่นำมาทำเป็นทั้งรีสอร์ทบ้านพักรวมถึงสิ่งก่อสร้างอย่างอื่นที่ไม่ใช่ทำการเกษตรยังไม่ได้มีการขออนุญาตทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นจะต้องดูว่าพื้นที่เหล่านี้นั้นมีมากน้อยเพียงใด ซึ่งในส่วนของทางคีรีมายานั้นไม่เหมือนกรณีของโบนันซ่าที่สปก.เป็นเจ้าภาพในการวัดพิกัดขอบเขตพื้นที่บุกรุกฉะนั้นวันนี้จึงยังตอบไม่ได้นะครับว่าที่ดินของนิคมสร้างตนเองที่ทางคีรีมายาครอบครองอยู่นั้นมีจำนวนเท่าใด ก็เชื่อว่าเบื้องต้นทางคีรีมายาอาจจะไม่ทราบ ว่าการใช้ประโยชน์ของที่ดินนิคมสร้างตนเองนั้นจะต้องมาขออนุญาตจากทางนิคมนะครับส่วนบทลงโทษการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ของทางนิคมเองนั้นก็ค่อนข้างจะอ่อนมีโทษแค่จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ